เอ่อทวินามเนี่ยมันจะใช้ในการกระจาย a บวก b ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นสูตรแรกเนี่ยต้องกระจายให้เป็นนะครับ สูตรแรกอยู่ตรงนี้ สูตรที่หนึ่งจำนะครับอันนี้ อ่ะมาดูว่ามันคืออะไร เวลาเราจะกระจาย a บวก b ยกกำลัง n ตัวแรกเริ่มที่อะไรก่อน a กำลัง n ตัวต่อไปครับบวกกับอ่านอ่านนิดนึงเร็ว n เลือกหนึ่งคูณกับ a กำลัง n ลบหนึ่งคูณกับ b กำลังหนึ่งโอเคคือตอนแรกเนี่ยจริงๆจริงๆแล้วตอนแรกที่เรียนไม่เห็นเนี่ย คือมันจะมี n เลือกศูนย์เนี่ยซ่อนอยู่ แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะไปจบที่ n เลือก n พจน์แรกจะต้องเริ่มที่ n เลือกศูนย์ n เลือกหนึ่ง n เลือกสอง n เลือกสามไปเรื่อยๆ แล้วไปจบที่ตัวสุดท้ายก็คือ n เลือก n เข้าใจนะโอเคแต่ว่า n เลือกศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งกับ n เลือก n ก็มีค่าเป็นหนึ่งเขาก็จะไม่เขียนโอเค อันนี้ตัวที่สองนะครับเราจะสังเกตว่าตัวที่สองเนี่ยจาก a กำลัง n กำลังของ a มันจะลดลงเรื่อยๆในขณะที่ตัวหลังตัว b มันก็จะกำลังมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสลับกัน อ่ะช่างมันงงนะครับมาดูโจทย์เลยแล้วกันนะครับสไตล์แรกก็จะให้เรียนกระจายก่อนนะเปิดไปครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูทีละสูตรนะครับมันมีหลายเรื่องอ่ะตัวแรกครับตัวแรก ตัวแรกต้องเริ่มที่อะไรครับ ตัวหน้ายกกำลังห้าก็คือ สาม เอ แล้วก็ทั้งหมดกำลังห้าแบบนี้ด้วยนะ ตัวต่อไปล่ะครับ ห้าเลือกหนึ่ง เสียงอะไร ห้าเลือกหนึ่งคูณกับ สาม เอ กำลังสี่คูณกับ B นะครับตัวต่อไปนภัสครับ เร็ว ห้าเลือกสองคูณกับ กำลังสามคูณกับ B กำลังสองครับตัวต่อไปอะตอมครับข้างกันครับ ห้าเลือกสามคูณกับ สาม เอ กำลังสองคูณกับ กำลัง กำลัง สามโอเค ตัวต่อไปเปเปอร์อ่าเปเปอร์หายไปนานนะครับกลับมาแล้วนะ ห้าเลือกสี่คูณกับ สาม เอ กำลัง สาม เอ เก่งมากครับคูณกับ B กำลังสี่โอเคนะเออนั่นแหละหายไปนานตัวสุดท้ายนักเรียนครับตัวสุดท้ายอะไรครับ ไม่ต้องเขียนแล้วห้าเลือกห้าคือตัวสุดท้ายเลยตัวแรกมันจะเริ่มที่ตัวหน้ายกกำลังห้าตัวสุดท้ายก็จะไปจบที่ตัวหลังยกกำลังห้าไปเลยเพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายเขียนว่าอะไรครับ b กำลังห้าไปเลยนะครับอ้าวหาค่าออกมาครับหาค่าออกมา นักเรียนปัญหาอยู่ที่ตัวนี้นะ ตัวแรกเนี่ยเวลายกกำลังห้าเลขสามต้องยกกำลังห้าด้วยนะ สามกำลังห้าได้เท่าไหร่ครับ สองสี่สาม สองร้อยสี่สิบสามครับ สองร้อยสี่สิบสาม A กำลังห้า ต้องยกกำลังตัวเลขด้วยนะครับ ห้าเลือกหนึ่งเป็นห้า อ่ายกกำลังให้ด้วยครับเป็น เท่าไหร่ สามกำลังสี่ แปดสิบเอ็ดป่ะแปดสิบเอ็ด A กำลังสี่แล้วก็ B นะเดี๋ยวค่อยคูณทีเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยคูณทีเดียว ห้าเลือกสองเท่าไหร่ สิบคูณกับ ยี่สิบเจ็ดป่ะ ยี่สิบเจ็ดนะครับสามกำลังสาม ยี่สิบเจ็ด A กำลังสาม B กำลังสองครับ นะห้าเลือกสามเท่าไหร่ครับ สิบคูณกับ เออเก้า A กำลังสองนะ B กำลังสาม ห้าเลือกสี่ครับ ห้านะคูณกับ สาม เอ แล้วก็ B กำลังสี่นะครับ อ่าบรรทัดสุดท้ายครับคูณกันครับ สอง สี่ สามลอกลงมาก่อน อ่าตรงนี้คูณกันได้อะไร สี่ร้อยห้านะครับสี่ร้อยห้า สี่ศูนย์ห้า A กำลัง สี่ B ตัวต่อไปสองเจ็ดศูนย์ A กำลังสาม B กำลังสอง เก้าสิบนะเลขไม่ยากนะครับเลขไม่ยาก สิบห้า โอเคจบนะครับตอนสอบน่าจะมีสักข้อหนึ่งนะให้เราได้กระจายนะครับ